เฮ็ดหม่องสอยดาว สอยดาวการกุศล เต็นท์ข้างในนี่เต็นท์หนึ่ง เต็นท์นอกนี่เต็นท์หนึ่ง หม่องคนเขาจับฉลากสอยดาว อันนี้กั้นฮาวไว้ กั้นราวไว้ ตัวนี้ก็สิตีลีกไม้ใส่นี่ ปิ๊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  ย่อไปพุ้น เป็นฮั้ว อันนี้หม่องเขาเจ้าสอยดาว หม่องคนคณะกรรมการอยู่ ของก็จะอยู่ในชั้นพู้น ชั้นของสอยดาว งานฉลองอุโบสถ
โอ้ เรียกผมโคโลโคโลที่ไหน
นี่มี ลาดปูนเลยบ่บังนี่
ปูนก็จะว่าอยู่อาจารย์
ยังว่า
ท่านอยู่เนี่ยล่ะ แต่ว่าครับ ขาติด ยกขาติดเป็นอยู่ หลักเที่ยวพื้นที่ดี
เออ ปูน 20 ถุงตั้งแต่ในพรรษาบัดเนาะ ของเราเอามาบัดนี้เราได้ทานในวัดนะ คันเอามาไว้โดนมันสิแข็งไปอีกตื่มบ่ คือไปเฮ็ดแนวใหม่สิบ่เฮา คือไปเททางอื่นบ่ ยังว่า
ว่าบอกว่ามาจังหวัดบ่วะ พอยังไงเนี่ย
ชื่อหนาเจ้าได้ครับ ชื่อหนาเจ้าได้ครับ
บุญหนักศักดิ์ใหญ่ แม่ศรี แม่ใหญ่ศรีเราทานปูน 25 ถุง ฮะ ไปซั่น ครับ แม่ศรีทานปูน 25 ถุง ไปเฮา ทานปูนมาวัด
โอ้ย เปลี่ยนเกียร์ไว้แล้วก็เปลี่ยน ว่าผู้อื่นขับนำได้ ผู้อื่นขับนำบ่ได้
ยังไม่ว่อน
เออ โอ้ง่ายเลย
ปาดโทปาดโท งามแท้ โอ้เส้นนี่งามเลย
ไอ้ต้องจิ้วไปอีกง่ามอ่ะ ไอ้ต้องจิ้วขึ้นมาเลย
นี่ดิ
ต้นถนน เอองามมาเลย
บักโรเบิร์ต มึงมาแท้น่ะ โรเบิร์ต ไปยังมั้งอ่ะ นี่ละเขาหู้นี่ละ เออนี่เขานี่ละ
โยกไว้อีก
โรเบิร์ตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวกวนกัน รถสิเหยียบสูแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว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  เฮ้ยรถถอยถอยถอย
ถอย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 
โอ้ย สูไปยังกันเลยเดี๋ยวนี่ไหม รถเหยียบตีนมึงมาสู
โอ้ยผมจะได้บ้าไป
เอามาถ่ายพี่ตัวนี้ ปูนโค้งสร้างใช่ไหม
ห้องสร้างครับ ห้องสร้าง
อ๋อ
เลยเลยเลย
นี่ปูนเพิ่นติ ท่านปูน ปูนซีเมนต์ผสม เฮ้ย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 
เอาละ
มันย่านน่ะมัน
เอามันตัวบักใหญ่มันก็ย่านเนาะ
บ่ทันได้สู่หมามันบ่สู่เขา มานี่ รถเหยียบขามึงเห็นบ่น่ะ เฮ้ยขี่ไล่แห้ง ตัวใหญ่ๆมันคือบ่ กัดมันรถบักแหลมมาสิ
ไปยกมา
ใส่ยางคนเดียวเลย ยางคนดี
โอ้ยัง ได้แล้วได้แล้ว
พี่ พูด อย่างนั้นเสีย
เอาหนึ่งสอง
แหน่
เรียงกันมาเลยเหมือน
โรเบิร์ต
เรียงมาแถว
ยังไงแบบยังวะ
สองแถวเอาสองแถวแล้ว
เดี๋ยวมันจะอ่านครับ
มียางปะอยู่หัน
เขาได้เปลี่ยนอยู่ปีหน้านี่ละหาเงินอยู่
โอ้ยอย่าว่าท่านเถอะเปลี่ยนปีนี้ละ
โอ้ย บิสโตนไปอยู่หันคู่หน้า อยากเปลี่ยนอยู่
นี่ไหมมันใส่ขังนั่นละ
ถึงเลขงวดนี้ละ
เนี่ยไปหาขอน้ำบานไงดอก ขอน้ำแม่สีก็ได้ตัวอย่างรถซื้อ
งานอยู่ได้อย่าง
เฮ้ย
นั่นนี่ยางรถยังไงมันใส่บ่ได้สิ
แต่รถอีแตนนี่ไหม
พูดอย่างนี้ไงหลายเส้นแท้
อุ้ยเฮ้ยมันพอเราขวบกัน
โอ้ย
มันคนละขอบเอ้ยเขาอยากอีแตนนี่ไหม
ด้วยก็ได้เงินเท่รถแล้วน่ะ
นี่ขอบ 14
ซี่อันบุญตัว
ขอบ17ตัว
อันนั้นขอ 17
บอกมันอยากอีแตนไหมแม่
บ่มีแล้ว
มัน
ได้หนิปะ
แต่บ่รอด
ว่านี่เอง
ฮะ
แต่ว่าปูนกาวว่าให้แต่ปูนกระเบื้อง
เดี๋ยวว่า
ทั้งนี้บ่เป็นหยังดอกทั้ง
เอาใช้ได้บีเลย
มันแตกกับหมองรถนะ
ฮะ
เอ้า
มันแข็งมันแข็ง
เริ่มแข็งแล้วโอ้มันใช้ได้เวลามันแข็งหรอ
มันใส่ได้พอแล้วนี่ไหม
ไปบางหน่วย
นั่นละ
เอาไป
ช่วยได้อยู่แค่พื้นเอาด้วยเนี่ยนี่ได้
ตัวนี้ได้
เอาใส่หม้อได้อยู่ แต่ว่าบักจกคนบ่ได้
มันก็จะพูดตั้งแต่ปูนเขาเอามาเขาสั่งเป็นรถมาเอามาลง
ตั้งแต่เขาพรรษาพุ่นติ
โอ้ย
บ่นะ ขวดใหญ่ได้นี่ขวดใหญ่ได้นี่ยายสี ฮะ ขวดใหญ่ได้นี่ค่าจม ข้างเงี้ยนวะ โอ้ยจะมาแต่ใส่ไปบ่มีเงินไปหาเสียง
เอา
ไม่เอาของ โอ้ย
หามหามหาม
โอ้
แข็งจะได้หรอ
ตอน
ยางมันก็ดี
บนเจดีย์เจดีย์แล้ว
เป็นยัง
มือ
มาสองพี่วันนี้ด้านนู้นใส่ไปได้แล้ว
ปีนออกมาได้ออกไปยัง
เอาอย่างมันเหลวมัน
บัวเลี้ยวแล้ว
โรเบิร์ตมานี่
ลืมเอา ตาเลย
เอาไปเบิดเลย
เออจะไปเบิดละแม่
โอ้ยตะกี้กับว่างเลย เขาไปหาบอกที่นี่อยู่เนี่ย บัดนี้ข่อยได้ขึ้นพ่อบ้านเฮาสิ
หนึ่งสองสาม
ข่อยว่าสิบ่บอกตั้งแต่เอาตั้งแต่
แต่ที่แรกพุ่น
บุญเขาแต่ละบินเขาบุญไปแต่บ่กล้าจังสิไปว่าจังได
รถปิกอัพมันคือบ่ให้เท่าน่ะ
อันบ่แม่นนั่นของบ่สันแต่ของหลาน
ก็บอกหลานเด้อสบายว่าถ้าสู้จอดทุกว่าสิ
บ่เป็นของผู้อื่นแม่
ที่
บ่เป็นของในเฮียน เป็นของมันน้องเคยลูกไผ่
เดี๋ยวมันสอบมาแล้วว่า
เอาไว้วัดบอกไปก่อน
เออของผู้ใดก็แม่
ของอันน้องเคยลูกไผ่
นี่
ของใช้เฮียนี่มันเอาไปสองคัน
แต่ว่าอันถ้าขายพระอาจารย์ซื้อได้นี่ ถามเพิ่นได้เด้อ
เพิ่นมาขายดอก
ติ
เออเพิ่นขับมาจากศรีสะเกษเพิ่นก็มาจอดไว้
อ๋อ
เพิ่นก็เอารถไถเฮียนี่ไปสองคัน
มันส่งสิเป็นแต่ซ่อมขึ้นอยู่แม่นไหม
มันขี่ได้อยู่เด้
เต้
มันขี่ไปเลยมาได้อยู่
โอ้
มันจอดไปโดน3 เดือนแล้วเนาะ
หาขั้นแม่นเราเป็นยังสี
แต่มอไซค์นี่มึงได้ผลบ่มีผู้ขี่เด้
แต่ว่าปูน
ก็เลยถามว่าพ่อสิเครื่องตัวเครื่องพ่อกันเครื่องทาง
จังว่าน่ะถามเราเด้อถามหลานมึงเด้อ
เอ้ยอาจารย์มันก็ได้
นี่ติ
เออ
เอาไปเอามันคือหลายคันเนี่ยรถไม่เลย
ที่แรกที่แรกนี่ของพ่อของแม่
เออ
ไปให้ก่อสร้างแต่พศที่
เออรถเหลืองๆก็ใช้ได้ยินบ่
เดี๋ยวนี้ใส่ไม่ได้แล้ว
โอ้
มันจอดไป2
เจ๊งนี่ใส่ได้บ่เจ๊งอ่ะ
อันนี้เกียงเขาก็ใส่ขี่อยู่
รถเก๋งเนี่ยยามเพิ่นมาบ้านยังเพิ่นยังขี่บ่ลูก
มันขี่เขาก็สตาร์ทอยู่เรื่อยๆพี่ลูกสาวเขาสตาร์ทให้
โอ้อันนี้ของลูกติแม่
มื่นเดียว
ของลูกอันรถมันของพ่อกับแม่ดอกแต่ถ้าแม่ก่อสร้าง
ไปอยู่ด้วยล่ะ
ได้กันได้ไม่ขี่มันเขาได้เอาไปเป็นเมาเขาว่า
แต่มันเครื่อง
เพิ่นบ่อันนั้นบ่
40,000มันว่าคันสิขาย40,000มันสิซื้อเกี่ยวล้านนึง
อืม
เพราะว่ามันมีหย่อนรถคันนั้นเขาได้บ่อยากขาย
เอาเพิ่นบ่อันนั้นบ่ เพิ่นบ่ท่าน
เขาสิได้แล่น
แม่มันนี่ยางรถเฮา
มันสิได้แล่นตลอดกระทะ
พาเฮาบัดนี้เอาสาธุเด้อแม่เด้ออ้าวสาธุสาธุท่านปูนเข้าวัดอ้าวสาธุ